สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับ กับช่อง Easy Teach นะครับผม เรียนรู้อะไรแบบง่ายๆนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการถอนโปรแกรมออกจากคอมพิวเตอร์นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมที่เราตั้งใจลง ตั้งใจติดตั้ง หรือโปรแกรมที่เราไม่ตั้งใจ บางคนเล่นเน็ตเล่นไปเล่นมา เผลอไปดาวน์โหลดโปรแกรมอะไรก็ไม่รู้มาติดตั้งในคอมเราเฮ้ยเรารู้สึกรำคาญมาก แต่ไม่รู้ว่าจะเอามันออกยังไง บางคนทำไม่เป็น ต้องเอาไปร้านคอมเสียเงินอีก วันนี้ผมจะมาสอนทริคง่ายๆนะครับ วิธีการถอนโปรแกรมออกจากคอมพิวเตอร์ทำยังไง งั้นเริ่มกันเลยครับผม ก่อนอื่นนะครับ เราก็ไปตรง Start นะครับ แล้วก็ไปตรง Control Panel นะครับผม Windows แปด Windows สิบ Windows เอ็กซ์ พี Windows เจ็ด มันมันจะอยู่คนละที่นะครับ แต่ว่ามันก็จะเข้ามาตรง Control Panel เหมือนกันนะครับผม ไปตรง Control Panel แล้วก็ไปตรงคำว่า Program and Feature นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลย ก็จะมาเจอหน้าต่างนี้นะครับผม ต่อมาเราก็มานั่งเลื่อนหาโปรแกรมที่เราต้องการถอนมันออกจากคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ผมก็เอาโปรแกรมอะไรดี ไม่ได้เตรียมไว้เลย เอ่อ โปรแกรมอะไรดี Steam อ่ะ เอาโปรแกรม Steam นี่แหละ น้องมันลงไว้ ตอนนี้ไม่อยู่ละ ไปบวชแล้ว เราก็ลบทิ้งนะครับ เราก็กดตรงโปรแกรมที่เราต้องการลบ แล้วเราก็ไปตรงคำว่า Uninstall นะครับ กดไปเลยครับ มันก็จะเด้งรายละเอียดขึ้นมานะครับ แล้วก็กดเลยครับ Uninstall รอสักครู่ครับ มันก็กำลังถอนออกจากไดรฟ์ที่เราติดตั้งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไดรฟ์ C ถ้าโปรแกรมใหญ่หรือโปรแกรมที่มีขนาดใหญ่มันก็จะใช้เวลานานนะครับ โปรแกรมที่มีขนาดเล็กมันก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ อันนี้น่าจะใหญ่พอสมควรนะครับ รอสักครู่ครับแต่มันก็มีบางโปรแกรมนะครับ ที่เขาตั้งรหัสล็อกไว้มันอาจจะถอนไม่ได้แบบนี้นะครับ บางโปรแกรมมันจะถอนยากมาก มันต้องไปตั้งค่าอะไรต่างๆมากมายก็มี แต่ตัวนี้มันถอนได้ตามปกติครับเนาะไม่เสร็จสักที นี่นะครับ ก็ลบออกเสร็จเรียบร้อยครับ คำสุดท้ายมันก็จะบอกว่า complete นะครับ เราก็กด close เรียบร้อยครับผม บางโปรแกรมถ้าเราถอนเสร็จมันอาจจะให้เรารีสตาร์ทเครื่องนะครับ ก็แล้วแต่โปรแกรมที่เราลงครับผม การถอนโปรแกรมออกจากคอมพิวเตอร์ที่เราติดตั้งนะครับ มีแค่นี้ครับ ง่ายมากครับผม สามารถทำได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปเสียเงินที่ร้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้เท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ